นี่ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกับผมพานหมีรุ่นแหลกครับ กับอบังเต้ย แล้วก็พานแบงคนหมานเล็กใน ก็
เอ้ยหน้าโหนด
<laughs> พามาตีผึ่งเลิกลังครับพี่น้อง ไปครับผม เดี๋ยวมาชมรังผึ่งกันครับ ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวรังนี้ให้พานแบงจัดครับ รังผึ่งกับทรงซีแปลกๆครับพี่น้อง นี่ครับผม ไปครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปชมกันอีกสักครู่ ให้พานแบงเตรียมตัวกันครับพี่น้อง ทรงก็ประมาณนี้แหละครับ จะกระทำอะไรสองขยัก โอเคครับผม สักครู่ครับ ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวให้พานแบง
ยักยัก
เป็นคนจัดครับ ผมเป็นผู้ชมที่ดีติดขอบสนาม
หอมไปหอมไป เดี๋ยวเอาครบข่อยไหมตอนนี้ เอาไปขึ้น ลีลาจังหน่อยครับผม พอพันเตยติดต่อจังหน่อย โรคกระหายไปสั่นพี่น้อง หมุนคอครับ
คนปาดก็ปาดอย่างลีลาลีลาครับ
มันบ่ตอดเลย
โดนตอดไปหลาย
ครับงามๆพี่น้อง ปุ๋ยหอมที่สุดในโลก เมา เราจะดินนะ บ่มีดอก โอ้ยเมายำ หยังน้อนี่น้อ เอาอยู่บ่
ไปครับผมพี่น้องลงต้นครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามกด ถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ